เรียนผู้บริหารโรงเรียน ครูแนะแนว ครูวิชาการ หรือครูผู้ประสานงานโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกท่านค่ะ ซึ่งในเวลานี้จะเข้าสู่การทดสอบ NETSAT ซึ่งต้องขอความอนุเคราะห์ทางโรงเรียนในเรื่องการส่งข้อมูลนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และ หก ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นที่ สอง และ สาม เพื่อเป็นฐานข้อมูลการสมัครสอบ และเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทางทีมงานจึงได้จัดทำคลิปเพื่อแนะนำขั้นตอนในการส่งข้อมูลนักเรียนโดยละเอียด สามารถรับชมได้เลยค่ะ ลำดับแรกเข้าเว็บไซต์ NETSAT เน็ตแซท ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นกดที่เมนูระบบประสานงานโรงเรียนค่ะ จากนั้นใส่รหัสผู้ใช้งาน Username Password ตามที่ทางศูนย์ได้จัดส่งให้ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อล็อกอินผ่านเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบว่าเป็นข้อมูลของครูผู้ประสานงานถูกต้องหรือไม่ด้านบนนี้ค่ะ หากถูกต้องแล้ว จากนั้นกดที่เมนูข้อมูลนักเรียน ลำดับถัดไปกดเมนูดาวน์โหลดไฟล์ตัวอย่างข้อมูล เพื่อทำการบันทึกไฟล์ตัวอย่างไว้ในเครื่องคอมก่อน โดยกดไปที่เมนูไฟล์ ดาวน์โหลด Microsoft Excel ซึ่งไฟล์จะถูกดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่อง โดยจะเห็นว่ามีชื่อไฟล์อยู่ในมุมล่างซ้ายของหน้าจอคอมนี้ค่ะ คลิกที่ปุ่มเปิดใช้งานการแก้ไข เพื่อให้สามารถแก้ไขไฟล์นี้ได้ค่ะ จากนั้นนำข้อมูลของนักเรียนมาใส่ตามช่องตัวอย่าง โดยเอาไปทับตั้งแต่ข้อมูลที่ หนึ่ง เป็นต้นไปได้เลย ข้อสังเกต ต้องใส่ลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้าย ส่วนรหัสบัตรประชาชนไม่ต้องมีขีดคั่นใดๆ ถ้ารหัสบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง จะมีสีแดง ถ้ามีการใส่รหัสบัตรประชาชนซ้ำ จะมีสีเหลืองแจ้งเตือนค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนที่ได้รหัสบัตรประชาชนไทยแล้ว แต่ขึ้นต้นด้วยศูนย์ ให้ใส่ apostrophe ไว้หน้าศูนย์ด้วย เพื่อให้สามารถใส่ศูนย์นำหน้ารหัสบัตรประชาชนได้ สำหรับนักเรียนต่างชาติ ให้ใส่ข้อมูลในช่องเลขที่หนังสือเดินทางแทน ส่วนระดับชั้น ให้ใส่เป็น ม ห้า ม หก ตามตัวอย่างเท่านั้น ไม่ต้องใส่ทับชั้นใดๆอีก โดยส่งทุกระดับชั้นในหนึ่งไฟล์นี้ได้เลย ไม่ต้องแยกไฟล์เป็นระดับชั้นต่างๆค่ะ เมื่อดำเนินการเพิ่มเติมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้บันทึกไฟล์แล้วปิดออกไปได้เลยค่ะ ลำดับถัดไป ทำการอัปโหลดข้อมูล โดยคลิกที่เมนูอัปโหลดข้อมูลนักเรียน คลิกปุ่มเลือกดู เพื่อค้นหาไฟล์ที่ได้บันทึกข้อมูลนักเรียนไว้ก่อนหน้านี้ แล้วคลิกเลือกไฟล์เป้าหมายค่ะ ลำดับถัดไปคลิกที่ปุ่มลูกศรชี้ขึ้น เพื่ออัปโหลดข้อมูลค่ะ เมื่ออัปโหลดข้อมูลตามไฟล์ต้นแบบเรียบร้อยแล้ว จะแสดงรายการรหัสบัตรประชาชนไม่ถูกต้องกี่รายการ รหัสบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางซ้ำกี่รายการ และสามารถบันทึกได้กี่รายการ หากต้องการแก้ไขข้อมูล ให้คลิกไปที่แก้ไข เพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นกดแก้ไขข้อมูล และยืนยันการแก้ไขข้อมูลค่ะ ลำดับถัดไป บันทึกข้อมูลทั้งหมด และกดยืนยันการบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถกลับไปตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดได้ที่หน้าข้อมูลนักเรียนค่ะ เมื่อกลับสู่หน้าหลัก จะสามารถตรวจสอบจำนวนนักเรียนแยกระดับชั้นได้ค่ะ ในกรณีที่ต้องการเพิ่มข้อมูลนักเรียนเป็นรายคน ขั้นตอนคือ ให้ลบข้อมูลเดิมทั้งหมด โดยกดลากข้อมูลที่ต้องการลบ โดยคลิกขวาที่เมาส์ แล้วกดล้างเนื้อหาค่ะ จากนั้นเพิ่มเฉพาะรายชื่อนักเรียนรายใหม่ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดไปที่ไฟล์ บันทึกเป็น เรียกดู และแก้ชื่อของไฟล์แยกจากไฟล์เดิม แล้วกดบันทึกค่ะ จากนั้นกดปิดไฟล์ไปได้เลย และดำเนินการอัปโหลดข้อมูลตามขั้นตอนเดิมค่ะ เมื่อตรวจสอบรายชื่อที่หน้าข้อมูลนักเรียน จะเห็นได้ว่ารายชื่อใหม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเลือกนักเรียนขอรับทุนสนับสนุนค่าสมัครค่ะ สำหรับการคัดเลือกนักเรียนที่ขอทุนสนับสนุนค่าสมัคร ลำดับแรกกดที่เมนูบันทึกข้อมูลทุนสนับสนุนค่าสมัคร จากนั้นกดเพิ่มข้อมูลค่ะ ระบุหมายเลขบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางของนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือก
จากนั้นกดค้นหาข้อมูลค่ะ ก่อนที่จะกดเลือก ขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง หากต้องการเปลี่ยนรายชื่อนักเรียนที่ได้รับทุน จะต้องติดต่อเข้ามายังศูนย์ NETSAT เพื่อแก้ไขเท่านั้นค่ะ ในนามศูนย์ทดสอบความฉลาดในการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือ NETSAT ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การส่งข้อมูลนักเรียน และการประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องอื่น ๆ ขอขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ค่ะ